คร
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ับแม่
ค่ะ
ะ FC ทุกคนเด้อ
อุดรนะ ครับ
แอดมินมื้อนี้เพิ่นมาถ่ายรูปนึกว่าเพิ่นดื้อโอ้ยเพิ่นมาถ่ายแม่
<laughs> มาทายแม่ค่ะ
เพิ่นมาถ่ายแม่นึกว่าเพิ่นรวยแล้วนึกว่าสิบ่มาเห็นแม่
ครับ วันนี้ก็จะมาตามแนวทางของแม่อุดรนะครับ
จ้า
แม่อุดรนี่ฝันหรือยังครับ
อันก็ฝันนั่นน่ะฝันก็คือจั่งใดฝันก็คือบ่ฝันคือเฮาเว้ากันจั่งซี้นะ
อืม
คือความจริงแม่นบ่แม่
คือความจริง แต่ว่าฝันก็คือบ่ฝันคือความจริง
อ๋อครับ
บัดนี้อันเพิ่นโลดไปเห็นอันเลขน่ะ แม่อันฝันอันนั่นล่ะ คือความจริงนี่ล่ะ แต่ว่าไปเห็นเลข507มันเห็นหกโต
อืม
อืม
507แต่ว่าบัดนี้50ก็เกตแม่นบ่เลขหนึ่งน่ะมันบ่ตรงจั่งซี้นะมันเลขเจ็ดน่ะมันสิตรงแม่นบ่เลขเจ็ดน่ะ
ครับ
ค่ะ
เลขหนึ่งนี่มันบ่ตรงจั่งซี้นะมันโลดเซลไปจั่งซี้นะเลขหนึ่งน่ะมันเซลไปจั่งซี้ล่ะ
อืม เหมือนเครื่องหมายทับน่ะเนาะแม่เนาะ
แม่นเชียงไม้ทับน่ะมันเซลแต่ว่าบ่ขึ้นสูงเดะแต่ว่าเลขเจ็ดมันก็ขึ้นแค่ติดเลขเจ็ดนี่ล่ะแต่ว่ามันเซลจั่งซี้นะ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าอั่นมาเบิ่งตัวนี้น่ะตัวนี้มันเป็นจั่งใดมันเป็นยักษ์ๆยักษ์ๆจั่งซี้มันเป็นคือเลขแปดไทยเราแต่กี้นะ
ครับ
บ่แม่นเลขอาราบิกเดะ
อืม
ครับ
มันเป็นคืออั่นหัวคือเลขแปดไทยเราจั่งซี้นะแล้วก็เป็นเลขแปดจั่งซี้นะแต่ว่าแม่มองไปน่ะมันสิเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งแม่มองไปน่ะตัวแม่ว่าคือเป็นเลขแปดนี่แม่มองไปมันเป็นคือเลขหกหกหก
ค่ะ อืม
หกหกหกหั้นนะ
อืม
มันเป็นคือเลขหกหกจั่งซี้นะแม่มองไปน่ะ
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมาผัดเป็นยักษ์คือเก่าเดะแต่ว่าหั้นเห็นเป็นหกหกจั่งซี้นะ
มันจะไม่มาเลขเบิ้ลครับบ่ล่ะแม่
ก็จั่งก็สิมาก็สิมาก็มาตั่วของมันเป็นยักษ์ๆคืออั่นไทยเรานี่มันบ่แม่นเลขอาราบิกมันเป็นคือเลขไทยโบราณเรานะ
อืม ครับ
แต่ว่านี่แม่มองไปแต่ใดก็เป็นแต่อันคือหกหกคือหกหกจั่งซี้แต่ว่าอั่นไปเบิ่งตัวเลขมันเป็นยักษ์ๆแม่ละเสี่ยงเบิ่งซี้ล่ะเอ้า
ครับ ครับ
มันเป็นตัวใดกันแน่คิดในใจแม่น่ะ มันก็เป็นเลขหกหกอยู่เป็นหยังมันคือเป็นยักษ์ๆจั่งซี้หรือเพิ่นบังเราไว้บ่
อืม
ค่ะ
เออ
แม่เห็นอยู่ที่ไหนครับตัวเลขเนี่ย
ก็ยังว่าในฝัน
เห็นมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ
เพิ่นขึ้นมาจั่งซี้เลยคือจั่ง
ขึ้นมาเต็มหน้าเลย
แม่นคือจั่งเพิ่นมีกระดาษจั่งซี้นะ
อ๋
เพิ่นมีกระดาษจั่งซี้แต่ว่ามันเป็นแบบคือไฟกระพริบนี่แหม
อ
คือไฟกระพริบตัวท้ายเดะ
อืม
ตัวท้ายนี่เดะเดี๋ยวนี้แม่ว่า
อืม
ตัวใดคะแม่ตัวท้าย
อันตัวท้ายที่แม่ว่ายากๆคือเป็นเลขแปดตีเป็นคือเลขแปดมันหั้นบ่แม่นเลขแปดแต่ว่าแนมแม่แนมไปมันคือเป็น166จั่งซี้นะ
อ๋อยักษ์ๆอืม
มันเลขหกตัว
อืม
ค่ะ
แม่มองไปมันก็เป็นหกหกจั่งซี้นะมันเห็นหกหกจั่งซี้นะมันผัดขอดหัวบัดเบิ่งไปเบิ่งมามันก็เป็นคือเลขแปดจั่งซี้น่ะแหมแปดอันไทยเรานี่แหม
ไหนลองให้แม่เขียนให้ดู เอาเดี๋ยวลองให้แม่เขียนให้
นะแม่
เออ
ดูนะครับผมมันเป็นยังไง
นี่
คือ
สมมุติว่าอั่น
FC อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับที่เป็นแม่เห็นเป็นยังไง
เออ ไสล่ะถอดนี่เนาะ
จ้ะ ดึงแห้งเลยแม่
ปาดถูก
<chuckles>
บ้านนี้แม่เห็นมันเป็นจั่งซี้ บ้านนี้เห็นมา บ้านมันก็เป็นจั่งซี้เนาะบ้านนี้ตัวนี้มันสิเซลค่อยๆเดะเซลจั่งซี้นะ
เหมือนทับไว้เนาะ
อืม
แม่นเป็นจั่งซี้ล่ะแม่นทับหรือเพิ่นบอกสามตัวแล้วก็มา
ครับ
จ้ะ
ทับบ่หรือจั่งใด
เพิ่นจับให้สามตัวสามตัว
บ้านนี้แม่เบิ่งน่ะแม่เบิ่งไปเบิ่งมาภาพที่มันเป็นจั่งซี้เดะ นี่มันเป็นจั่งซี้ตัวนี้น่ะ
มันจะเป็น 166หรือเปล่า
ค่ะ
จักบัดนี้มาจั่งซี้มันก็เป็นจั่งซี้เดะบัดเราเบิ่งไปอีกมันเป็นจั่งซี้น่ะมันเป็นจักๆจั่งซี้อีกน่ะ
อ๋อไหน
แต่ว่าความหมายนี่มันเป็นจั่งซี้แม่เห็นน่ะมันเป็นจั่งซี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นยักๆๆจั่งซี้
ไหนแม่ลองเอาให้ แม่ลองเอาให้ FC ดูนะ
นี่นะ
อืมครับ
นี่ล่ะ
แต่ที่ชัดก็คือ507นะครับ
แม่นตัวชัดผัดชัดๆตัวนี้
ค่ะ
นะครับ FC ตีเป็นตัวไหนครับ
บัดนี้น่ะอันมองเบิ่งข้างล่างน่ะบัดนี้แล้วแต่ข้างล่างหรือข้างล่างตัวสองตัวนั่นเราได้เฮ็ดจั่งซี้มา มาจั่งซี้แม่นบ่ตัวนี้ผัดมาจั่งซี้
อืม
นี่นะชัดเจนนะครับ
นี่
67นะครับ
คือ67แม่
นั่นน่ะตัวนี้มันเป็นจั่งซี้คันเรามองไปน่ะ
ค่ะ
ครับ
เออ
แม่ว่าเป็นตัวใดค่ะ
แม่ก็ว่าบ่67ก็61ตัวสองตัวน่ะ
อืม
อืมครับ แม่อุดรตีเป็น67และ61นะครับ
นี่ล่ะ
นะครับ
บ้านนี้ก็มาฝัน ต่องวดบ้านนี้มื้อสองมาแม่มาฝัน แม่โลดมาฝันว่าอั่น เลขน่ะแม่โลดไปเห็นเลขอัน03แม่ละว่าสิออกตัวนี้บ่03แม่ว่าแม่ฝันน่ะ
03 ค่ะ
บ้านนี้อันเขาโลดว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งคือเก่าหั้นน่ะแล่นมา อันเจ้าซื้อเลขแล้วบ่ว่าซั่นว่ามื้อนั้นเลขออกว่าซั่นเจ้าซื้อเลขออกแล้วบ่ว่าซั่นมื้อที่สองนี่นี่ บ่แล้วบ่ทันได้ไปซื้อแล้วว่าซั่นแม่ว่าน่ะ อันสิไปซื้อตัวใดล่ะว่าซั่นบ่ทันได้ไปมักก็มักอันในใจนี่ล่ะว่าซั่นผู้ชายผู้นั้นว่าเจ้าบ่ต้องไปซื้อดอกข้อยสิซื้อให้ว่าซั่นว่า
อ๋อค่ะ
สิซื้อตัวใดล่ะจั่งว่าข้อยสิซื้อให้ว่าซั่นจักเขาไปซื้อหรือบ่ไปซื้อเขาเว้าน่ะ
จ้ะ
บัดนี้มื้อนั้นก็ในมื้อนั้นก็เลขออกในโทรอันในวิทยุน่ะ
ค่ะแม่
เลขจะออกว่าซั่นแม่น่ะได้03บางเขาละว่าเลขสิออกแล้วออกตัวใดว่าซั่นเขาบอกในวิทยุน่ะออก 30ว่าซั่นว่า
อ๋อ ค่ะ ออก 30
อืม
เออ
ฝันว่าเลขออก
30
ฝันเลขออก 30 ขนคิงลุกอีกแล้ว
30 โอ้ค่ะ ลงนำแหน่พี่นิว
เบิ่งแม่เว้าขนคิง
นี่วะ
เลขออกแล้วเลขออก30ว่าซั่นว่า
โอ้เลขออก30
507เอาบ่แม่
กันนั่นนะมันเลขสามตัวเด้น่ะให้เขาไปหารางวัลที่หนึ่งแม่ว่า
อืม
เอาอันแม่เห็นเป็นตัวใดอันบ่เป็นเลขมาที่ได้เขียนลง
ครับ
ฮะ
หาผู้ FC เพิ่นเบิ่งบ่เป็น
แม่น่ะมักเป็น66ผู้หนึ่งเพิ่นตีเพิ่นว่าเป็น88เลขจั่งซี้มันสิเป็น88ไผว่า
อืมแต่แม่มัก
แล้วว่าน่ะนะ
ลองไว้เนาะแม่ 66กับ88บ่ค่ะ
66 นะ
แม่นนั่นล่ะ
แล้วก็30 บ่
เลขก็ 30
อืมครับ
เออ
668830นะครับ
อืม นั่นน่ะ
สามตัวเลยจ้ะ507กับ67
แม่นให้ตัดเอาตัวนั้นเด้อยู่หั่นเนาะเป็นอัน166ก็ได้แม่นบ่188ก็ได้สามตัวน่ะสามตัวท้ายคันบ่ซั่นก็ไปหาหกตัวเลยรางวัลที่หนึ่งน่ะ
ครับ อืม อืม
มันสิได้บ่รางวัลที่หนึ่งเราไปหาเอา ให้ไปหาเอาบัดนี้ ให้ไปหาเอาหาเฮาผูกหามันได้หกตัวรางวัลที่หนึ่ง
อืมครับแต่
ค่ะ
บัดนี้อัน โอ้ยบัดสิว่าหยังบัดอีซี่ อีซี่เลยเอาไป แม่มือน่ะแม่บอกไอ้นุ่งแม่นบ่
ครับ
บอกจันจิราน่ะ ไอ้ซี่น่ะเอาไปเสี่ยงฝัน
ค่ะ
เพิ่นไปซื้อไว้ว่าซั่น30นั่นเพิ่นโทรมาบอก
อ๋อ
เพิ่นน่ะว่าแม่อุดรแม่อุดรว่าซั่นว่าแม่นหยังน้อค่ะว่าซั่น อันไปซื้อเลข30ไว้นั่นเขาคักๆตัวเพิ่นว่า
อืม
มันเป็นจั่งใดว่าซั่นว่า เพิ่นน่ะว่าอันบ่แม่นว่าเว้าลามกก็เว้าได้บ่
<laughs>
<laughs> เว้าได้บ่
บ่ครับ
ก็สิเว้าได้อยู่เด้เนาะ
บอกแบบคำสอบๆลงมา <chuckles>
เว้าจั่งใดล่ะคำเดียวสอบมันก็เว้าบ่ได้เด้มันก็จ้อๆออกให้มันตรงๆไว้ล่ะ
ค่ะ
<laughs>
มันเป็นจั่งใดแม่เว้าเกริ่นๆก็ได้ค่ะ
เว้ากันจั่งใดล่ะไปจกของเขา
โอ้ เออจะทำได้อยู่
ของผู้ใดล่ะแม่ผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ
ผู้หญิง
อ๋อเพิ่น
อ๋อ
แม่
ฝันบ่ค่ะแม่
เออเพิ่นดึงเลขตัวนี้ไว้ล่ะดึงไว้ 30 นั่นฮะ
แล้วเพิ่นเอาไปเสี่ยงฝัน เพิ่นดึงเลขตัวนี้ไว้แล้วเพิ่นไปเสี่ยงฝัน
เออเพิ่นไปเสี่ยงฝันเพิ่นว่าเพิ่นดึงลอตเตอรี่ไปแล้วไปเสี่ยงฝันเขาคักๆทั่วเพิ่นว่า FC ว่าเพิ่นโทรมาบอก
จ้า
เอาฝันจังไดฝันมาไปจกขอเขาเปิดคืนเพิ่นว่ากำนมพร้อมมา
อ๋อ อ๋อ
ป๊าด
30นี่ใช่ไหมแม่
ก็สิบ่แม่นเข้าแล้วบ่แม่
จักแล้วก็สิแม่นจังได๋จกขอเขา
อืม
จกเขาอยู่เบิดคืนเพิ่นว่าแม่อุดรบ่แม่นเขาแล้วได้เลขนั่นว่าซั่นว่า
อืม
เออมันก็ฝันจังซี่ว่าซั่นดอกว่ามันไปเสี่ยงฝันว่าจกของเขาน่ะ
อืม
แม่อุดรได้เสี่ยงบ่ค่ะ
แล้วก็กำนมเขาพร้อมมาซั่น
แม่อุดรได้เสี่ยงบ่จ้ะ
อันแม่อุดรก็เสี่ยงอยู่ก็ยังว่ามาเสี่ยงนั่นเด้แม่ก็ฝันมาผูกควายไว้แล้วมันมาออกหวยใหญ่น่ะ
บอกมันบอกหวย
อืม
โอ้มันออกหวยดาว
ลาว
อ๋อมันออก
นั่น
อ๋อหวยลาวออกไปแล้ว
เพื่อนบ้านไปแล้ว
แม่นออกพื้นบ้านไปแล้วก็
อืม
ออกพื้น
ค่ะ
มันก็บ่แน่ได้เนาะหามันออกสามตัวอีกก็บ่ฮู้เด้
ออกเพื่อนบ้านสามตัว
อืม
มาหามันกลับมาสูตรนั้นแม่บ่แม่บอกแก้วน้ำน่ะ แก้วน้ำว่าอันเลขอัน910เด้อ
จ้ะ
มันพาไปออกหวยพื้นบ้านน่ะ
เพื่อนบ้าน
อืม
มันก็มาออก91คือเก่านั่นเด้อันผู้เข้าซื้อผลไม้มาให้แม่ไหว้น่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
อันเอาผลไม้ไหว้แม่ว่าซั่นแม่ก็เอามาไหว้เพิ่นก็ให้เลขน่ะ910มันไปออกหวยพื้นบ้านน่ะ
อืม เพื่อนบ้าน
บัดนี้งวดนี้เด้
อันสามตัวพุ่นน่ะ
ค่ะ
แม่เลขหิ้งพระเลขแก้วน้ำเด้แม่ได้บ่
ฮะ เลขหิ้งพระนั่นแม่งวดนี้แม่ใส่สามแก้ว
อืม
แม่ก็สิตีเป็น 930คันแม่นตีเป็นแก้วน้ำเด้
อ๋อ
แก้วน้ำคันเป็นเอาสามตัวนะ
จ้ะ
อืม
ค่ะ
แก้วก็เก้าตัว มันสามแก้ว
930
แม่น นั่นน่ะก็ให้พิจารณาเอาแต่ว่า
อืม
เขาเอาผลไม้มาให้แม่ไหว้แม่ไปไหว้มันดอกได้เลขอ่ะ
ค่ะ
109มันก็ออกเลขต่างประเทศ
แม่ ยกให้จักบาทแหน่จ้ะ
อืม
ต่างบ้านนะต่างพื้นบ้าน <laughs> อันออกสามตัวบ้านนี้เพิ่นว่าซื้อไปเด้อเด้อลูก91ไปซื้อไปเด้อ9119ว่าซั่นแม่ว่า
อืม
อันโอ้ยแม่มันออกอันพื้นบ้านน่ะเด้มันสิออกอีกอยู่บ่เพิ่นว่า ออกตัวว่าเพิ่นบ่ไปซื้อกันนั่นเด้9119ก็บ่ซื้อล่ะ
อ๋อ งวดที่แล้วใช่ไหมแม่
แม่นก็ออกมา
อ๋อแม่บอกไม่มีใครซื้อ
เอองวดที่แล้วแม่ก็บอกจันจิราเด้จันจิราก็ยังเอาบ่เป็น
<laughs>
แก้วน้ำมันมี109แม่นบ่งวดที่แล้วนี่
ครับ
ค่ะ
แม่ใส่เกล็ดแก้วแม่ก็ว่า
จ้ะ มันก็มาออก19เนาะ
เอามันก็มาออก079อันนี้เกล็ดแก้วแม่ว่า
อืม
แก้วน้ำแม่
อืม
อืม
ใส่หิ้งพระน่ะเกล็ดแก้ว
สามตัวพู้นตั่วนี่แม่
แม่น แม่บอกจันจิราน่ะ
บัดนี้งวดนี้ นะเลขแก้วน้ำแม่เป็น930
เป็น930
เอาน้ำขึ้นสามแก้ว
เอาน้ำขึ้นสามแก้ว
จ้ะ
นั่นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเขาเจ้าอีซี่ฝันว่าจุก <laughs> เขาตัวเพิ่นว่า
ครับเลขจะเข้าแล้วเนาะแม่930นี่ใช่ไหมแม่
แม่น 930นี่ล่ะว่าซั่นดอกว่า
อืม ครับ
นี่ล่ะ เห็นบ่ไอ้นุ่งจันจิรา
จ้ะ
บอกให้มาเอาก็บ่มาเอามาถ่ายคลิปมื้อสุดท้ายแม่ว่า19พวกนี่มันอั้นเบิดแล้วล่ะว่าซั่นว่ามันซื้อบ่ได้ลอตเตอรี่ก็หาบ่ได้แม่ว่า แม่นบ่ซั่นงวดที่แล้ว หาบ่ได้ว่าซั่นดอกว่า งวดนี้ก็ให้ดังนะเปิด
ครับ
จบไปบ่
ค่ะก็ขอขอบคุณแนวทางแม่เด้อจ้ะ
ครับ
จ้
ค่ะสวัส
แนวทาง
าให้ร่ำๆรวยๆเด้ออีซี่ทุกคนเอ้ย
ดีค่ะ
ครับ
ให้มันมา